นคนนี้คือแฟน
ไม่สูหนูโดนเหมือนพี่ชา
แอบคบกันปิดบังหลอกลวงนู่นนี่นั่นโทษนะฉันเคยพูดไหมว่าฉันมีแฟนฉันไม่เคยพูดถ้าเมื่อไหร่ที่ฉันพูดฉันมีแฟนเดี๋ยวฉันจะพูดเองถ้ามีเดี๋ยวพูดเอง
ต้องบอกว่าจากกรณีที่มีภาพของชาล็อตออสตินค่ะ นักแสดงแล้วก็นางงามเวทีดังนะคะ ออกมาคู่กับหนุ่มหล่อปริศนาคนหนึ่งค่ะ ซึ่งหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า เอ๊ะ หนุ่มคนนี้อาจจะเป็นหวานใจหรือเปล่า หรือเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรกันแน่ แต่ทำให้หลายคนต้องบอกเลยว่าแตกตื่นสุดๆนะคะ เพราะว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยเห็นว่าแบบว่าเหมือนในรูปนะคะ จะเห็นแค่ครึ่งหน้า หรือบางรูปเนี่ยก็ไม่ได้เห็นเต็มๆหน้าสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ดูหล่อไม่เบาค่ะหลังจากภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปยังโลกออนไลน์เนี่ยมันก็เป็นประเด็นขึ้นมาทันทีนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าทางด้านของคุณณวัฒน์เนี่ยก็ออกมาบอกว่าเออนู่นนั่นนี่ใดๆก็เป็นดราม่าขึ้นมา แล้วภายหลังก็ทราบว่าหนุ่มคนนี้ก็คือซีทวินันท์นักแสดงซีรีส์วายชื่อดังค่ะ ซึ่งล่าสุดทางด้านของตัวชาล็อตเองก็ออกมาไลฟ์สดชี้แจงเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือตัวเองมีเพื่อนผู้ชายเยอะอาจจะทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นแฟนกัน คนเข้าใจผิดมากมายไปหมดเลย ถ้าหากว่าตัวเองเนี่ยมีแฟนจริงๆแล้วก็จะมาบอกเอง เพราะไม่ชอบการปิดบัง แต่ตอนนี้เธอบอกว่ายังไม่มีแฟนค่ะ
ทั้งในและนอกวงการขอย้ำว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อน you know และนี่ไม่ชอบคบเพื่อนผู้หญิงเท่าไหร่ถ้าจะคบเพื่อนผู้หญิงเราเป็นผู้หญิงที่แบบเป็นแมน
อืมโอ้
พอมีเพื่อนผู้ชายเยอะปุ๊บ ทุกคนคือแฟนชาล็อตหมดเลย
โดนเหมือนหนูเลยอันเนี้ยโดนเหมือนหนูเลย
คนนี้คือแฟนคนนี้คือแฟนคนนี้คือแฟน
ไม่สูหนูโดนเหมือนพี่ชา
แอบคบกันปิดบังหลอกลวงนู่นนี่นั่นโทษนะฉันเคยพูดไหมว่าฉันมีแฟน
แล้วแต่อืม
ฉันไม่เคยพูด ถ้าเมื่อไหร่ที่ฉันพูดฉันมีแฟนเดี๋ยวฉันจะพูดเองถ้ามีเดี๋ยวพูดเอง
อืม
ไม่หลอกลวงด้วยเพราะนี่ไม่ชอบการปิดบังอะไรอยู่แล้ว เราไม่ต้องมาหาว่าขายจิ้น
จบ
พูดไปหมดแล้วถ้าไม่รู้จักกันจริงก็อย่ามาตัดสินกันแค่นั้นแหละไม่ชอบก็ต่างคนต่างอยู่
โดน โดนเลย
นะ
จบเลย